อ้าว เร็วช่วยถือด้วย
ดูดิ
เดี๋ยวจะอัพลงเฟซแล้วเอาไปให้กล้วยดู
เป็นไงทาง
ยอดอะ
น่าเที่ยวมากเลยอ่ะ
<laughs> สัมภาษณ์นี่คนขับ คนขับชื่อพี่เสือ
เป็นไงบ้างคนครับ
สุดยอด
มือเป็นระวิงเลย โอ้ตายแล้ว
<laughs> ตายแล้วโอ้ตายแล้ว
นี่คนหลัง ทาง
มอไซค์ ถ่าย ถ่ายสูงดิสูงดิ
โอ้ย
ดูเลย
นี่สมเต็มแล้วอ่ะ
ดูเลยครับ
<laughs>
ของเราก็หมุนเหมือนกัน
เฮ้ยเขาไปกันได้ยังไงวะ
ของเก่าเราลาดเองนะ
เขาดอกดีอยู่แล้ว
เอาดอกย้าย
มอไซค์ไอ้ตะกายค่ะ
พี่หันมามองนี่ครับ
โอ้ยไปไม่ได้แล้วเอา
หันมองอีกอะ ขี่เกือบลง
โอ้ต้องสไลด์ด้านข้าง
พี่เสือก็ตะวิดเข้าไอ้นี่
ต้องสล็อตสไลด์ไง
ตาย เขาจะเอายังไงอะ
แกะเชือก
แต่เชื่อจอ
แล้วที่เหลือก็ไปเองนะลุง แต่ลุงก็ไปติดตรงสะพาน
เรื่อง
นาน
โอ้
จะไปฟาดรถเขาอีก
อ๋อ ขอบคุณครับ
รอเลย จากข้าง
โอ๊ย
ทางนะครับ เอาละครับตอนนี้
ลุงซิ่งไปแล้วลุงซิ่ง
ลงซิ่งไปแล้ว ไม่เห็นท้ายลุงเลยครับ
โอ้โอ้เออ เฮ้ยเขาไม่เป็นไรเลยว่ะทำไมเรานี่วะ
โอ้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 นู่นนะสะพานนะ
เออตรงเนี้ยมองเห็น
ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ย
เนี่ย
นั่นนะถ่ายเลย
โอ้ย
เดินลงมาเด็กถ่ายได้
โอ้ยมองไม่เห็นมาก
ถ่ายดิเฮ้ยมีหลังคาด้วยดูวะ
นะ
โอ้ไปทำสะพานยังไงก็ทำเก่งว่ะ
ได้
เป็นขอบเหรอ
ขอบ โอ้ทำขอบเสือ ขอบเหล็กอะนะ
อืม สวยอะ
เออ
ไอ้อดเลยคนเนี้ย
โอ้
อดเดินเลย
อดถ่ายรูปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
อดถ่ายเก๊กบนสะพานเลย
มาใหม่มาใหม่ เดี๋ยวมันก็เสียอีก เออ
<laughs> มันเสียอยู่แล้ว
เสียโยงไม่ต้องมา
เสีย
เออ อีกมือก็จะวันนี้โคตรเมื่อยเลยอ่ะอ้าว
มาเลย
help help me please
ช่วยฉันด้วย
มันต้องถ่ายใกล้ๆอย่างเงี้ย ไม่เห็น
ลุงละรับแล้วสิ
โอ้ อืมพาน
<laughs> ลบแล้ว
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไปตรงนั้นใช่ไหมตรงไหนที่ว่ามันเยอะๆตรงเมื่อกี้ป่ะ
ตรง
ที่หนึ่งที่ว่ามันลื่นป่ะนี้อ่ะ
สะพาน
ที่มันลื่นอ่ะ
ตรงสะพานโอ้ยลุงหายไปเลย
เออ
โอ้ยลุงออกตัวได้ไปแน่เลยฮะ
โอ้ย โอ้ยตรงนี้ไปไหนนะ
โอ้ยไม่ฮะให้มันเห็นจริงๆนะ
โอ้เว้ย
ลุงแม่งแรงกว่าเราอีกอะเออ เฮ้ยก็คนนี้ไงที่ว่านั้นเพิ่งขึ้นมาถึงอะใช่ป่ะ คนที่ว่านี่เราอะ ที่เราเจออยู่ข้างล่าง
ใช่ ใช่ตีนเบรกเลย
เออ
ใช่ตีนเบรกเลย
เฮ้ยใช่ป่ะเขาเพิ่งขึ้นมาถึงใช่ไหม
ใช่ใช่ ไอ้คนที่หมอที่เขาเบรกตรงนั้นอะ
ไม่อยากกินมากไง
แล้วก็หันมามองเราอะ
บอกว่า มาถึงนี่ไอ้ได้กักชิกแล้ว อ๋อลุงก็ล้างล้อนะ
เมื่อกี้ใช้ตีนเบรกเลยนะ
เห็นขับล้อขับมา
อืม
แต่ไม่ได้ขับลื่นเนี่ย
แล้วใช้เวลาครึ่งวัน
เออก็จะมาถึง โอ้
ต้องห่อข้าวไปกินด้วยอะ
ย
ได้ลุงเคี้ยวหมากซะ แหลกละเอียดแล้ว
ไปไหนทิ้งก็ลำบากนะ
ไอ้ตรงนั้นนะถ้าไม่โฟนเนี่ยเสร็จ ไปไม่เป็นเลยเกีย ต้องวิ่งล้อฝังแค่นี้อย่างเงี้ยวิ่งเลย มีสไลด์ไปเบียดกึกกึกกัก
เฮ้ยลุงหาย ลุงก็ไปก่อนนะการ ลุงไปก่อนเถอะลุงไปนำทางข้างหน้าให้ด้วย รับด้วยอะ
หลับได้ด้วย หลับได้ด้วยอ่ะ เห็นลุงแล้ว อยู่ข้างหน้าเนี่ย กลัวจะไปโดนแกอีกแต่แกไม่หลบให้เรา
ผมว่าเรื่องอะไรอะเพราะว่ากูอยากให้คนตามกู
<laughs> หาอะไรอย่างอะ อ้อ
อีกแล้วทำที่เดิม
โอ้ยพืชอะ
ดึงหาย
กระจาย
อย่าลึกไปตรงในฝั่งแล้วตรงสะพานไม่ได้เยอะนะ
เดี๋ยวเราเลี้ยวลงล่าง
จะขึ้นได้เหรอตรงนั้น
ข้างล่างมีน้ำไหม
ไหน ตัวหนา
ตรงทางที่เราลงมาที่อ่ะ
ขึ้น
มันต้องถึงสะพานก่อน
เออเขาข้ามสะพานกลับไปอ่ะ
อ๋อไอ้ตรงนั้นน่ะ
อืม
ที่เป็นเทิกอะ
โรงพยาบาลอยู่ตรงนู้นว่ะ ไปไหน
นี่โหยแม่น้ำเพชร สวยงามมาก
สวยงามมาก สวยงาม สวยงามมาก
อืม เสียงกบภูเขาร้องนะ
ถ้ามันนิสัยไม่ดีนะ
โอ้ยโทษเราอีกแล้ว
ลงเรียวนะเว้ย
แกลงให้ละ
ของอ้ำดังวันนี้อีก ลุงให้เราไปก่อน
ขอบคุณครับ
ปีน
หลงแน่นอน
ลุงมาเรื่อยๆนะครับ
ลุง น่ารักเลย
ลงเหมือนกำธรเลยเว้ย
ดูทาง ไปตายเหรอโรบิน
เอ้ย หลงว่ากูตามมาแล้วกูเครียด
โอ้
เน้นไปด้วยนะตรงที่มันภาพไม่ค่อยชัดนั่นแหละ หลุมเถอะ
วังหนูตกหลุมอยู่
หมดหลุม
โอ้ทางไปละ
ไปละ
เสือตรงนี้แหละไม่ใช่เหรอตรงนี้ปะ
ไปละโรบิน
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ my god พระเจ้าจอร์จ
โอ้
ที่ได้ถ่ายตรงที่เลนหนักเปล่า
อุ้ย
ไม่ได้ถ่ายดิ
ใช่แล้ว
เนี่ย
ที่รถเครื่องนั่น
อ๋อ เกือบสไลด์ รีบเก่งอย่างมอไซค์ ไอ้
โอ้โห ไม่ไหวมือนิ่งไม่ไหวทาง โอเค
เจอไว้ทิ่มกระจกก็ทิ้งด้วย ไซเบอร์ช็อป
เนี่ยคันนี้ใช่ไหม คันนี้แหละ คันนี้แหละ
แกหยุดแล้วแกพอแล้วแกไม่ไหวอะ
ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ อยากจะให้ดูแบบว่า โอ้ ดูทางมันไม่หาเท่ากับคนโยกอะข้างหลัง
ไม่เท่ากับคนถ่าย ขณะขับรถนะ โอ้ยสารพัดอะไรวะ
โอ๊ย
เอากี้เนี่ย
ใช่ไหม
คนท้ายก็โยก เราต้องโยกแล้วได้ใช่
ไหนใช่
คนท้ายโยกเอง
พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย อย่าเพิ่งพอ ยังไม่ถึงเลย
stop ไว้ก่อน
อย่าเพิ่ง stop สิ
อ้าวมาถ่ายได้แล้ว
ถ่ายดิ
ยิ่งกว่าอยู่เจไดอีกถ้าเต้นอ่ะ
โอ้ทางอ้อโอ้
แบบนี้ท่าได้เลยนะ
เมื่อกี้มันดังอะไรนะ
เครื่องมือหลุดมั้งอะไรหลุด
หลบ
หลุดตัวไหนแล้ว
บอกเลยอย่าเพิ่งอย่าขาย
โอ้โห หนักหน่วงตีตุด นี่ทางลง มาเร็วมาก
เดี๋ยวไปดูหากันก่อน
อันนั้นก็รู้แล้วว่าเสียงดังกว่า จีจ้าจีจ้า
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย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 หยุดหยุด
ไม่เห็นไม่เห็นเอา
อันนี้หมอ
นี่เขายังไม่ขึ้นเพิ่งขึ้นมาถึงใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นนะที่เรามากันนะตั้งแต่เช้าอ่ะ
แล้ว
นี่รอไปบ่ายสองยังไม่ใช้เวลาประมาณ3-4 ชั่วโมงได้อ่ะ กว่าจะขึ้นมาถึงอะมอไซค์อ่ะ
เอาแล้ว
ดมยาดมเลยโอ้ย โอ้พี่เสือ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ โอ้พี่เสือระวัง
โทษนะเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห เฮ้ยรถล้ม
โอ้เข้ามาช่วยแล้วนะผู้หญิงด้วยอ่ะ
โอ้ย ไม่ช่วยเขาเถอะปะ
ยิง ผู้ชาย
หาย
หาย
ชายนี่ผู้หญิงขี้แล้ว
นะ มันเดินไหนมันบอก
โอ้ยรถสตาร์ทไม่ติด เวน
มันติดด้วย
หญิงนี่นะ
เดี๋ยว
ไม่เชื่อเขาไหมไม่ต้อง
ติดแล้ว
เดินค่อยๆขึ้นไม่ไหวอ่ะ
โอ้ย
นี่นี่นี่ ใหม่ด้วยรถอ่ะ ลงไปทับพ่อมึงทำไมอ่ะ พ่อมึงก็เลยเสียจังหวะ สไลด์เลย
โอ้ยพี่เสือ
เอาทำยังไงเขา
ไปได้ไหม ไปไม่ได้ผู้ชายผู้ชาย
นี่เสี่ยวคนนี้แหละ
อืม โอ้ยล้มแน่เลยอ่ะ
มันจะสวยไหมหรอ
เป็นไรไหมอ่ะ ขำกันคิกคักคิกคัก
อะไรลมแรง
แหลม
มันแลบ
นะ
โอ้ย
ลูกสาม
เราด้วยนะ
ลูกสามเหรอ
โอ้โห
จัดไป เฮ้ยอะไร ม่วงม่วงกล้วยละ
นี่นะกล้วยลิง กินงั้นไหมล่ะ
<laughs>
มันลุงเรื่องว่าคนมั้ง
โอ้โหแล้วดูทางนี้ดิ
สั่งแล้วต้องลงไปทางน้ำ
ใส่เรือนะสองลำไปสี่รอบไป
ยกขึ้นไปเรื่องค้า
วุ้ง
พายเรือไปวะ นี่แหละคันนี้แหละ
นี่เลย
นี่รัก
ใจเย็น ดูคนขับนะ
มือไม่ลงอีกเลยครับ
ลื่นเลย
ทางลงอะลื่นกว่า
บ้านต้องล็อก
เนี่ยตรงนี้แหละเออ
ต้องล็อกพวงมาลัยเลย
ไม่ล็อกมีสะบัดฟาดตุ้มไปนู่น ที่เราเมื่อกี้ที่นู้นยัง ล็อกไม่อยู่อะล็อกไปฟาด วิ่งล้อฟางนะ
โอ้ยโอ้ย
จับและถอยเที่ยวที่ถอย
ต้องตู้ ตู้เดียว
มาเที่ยวก็
เอาที่ล่อง
ให้กลับมาซ่อมกัน
รวมถังด้วย
แล้วจะมาอีกเมื่อไหร่
ถ้าไล่จริงๆมันต้องมากัน ต้องมี
ทั้งวันนะ ฉัน
ก็จะมาค้างกันที มาเดินสายใหม่เลยนะ
อืม
ตะปูให้สายเก้ามาที่ต่อย
ไอ้กล้องสกัดคาเลย
เอาไว้ด้วย ให้มาด้วย ก็สกัดขาดลง สกัดดาวลูก
สกัดดำ
จับหล่องลงไปหนุกเลย